ตอบคอมเมนต์ด้วยคลิปนะครับ ตอบคอมเมนต์ด้วยคลิป โอ้แป๊บนึงขยับก่อน
ฉันลองมากับความสดใส โลกของเธอมันมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันชื่นชมชอบร้อยมาลัย ที่โลกสดใสไปด้วยมาลัยของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันมากมายกันไป
เยี่ยมมากทุกคน เอาเดี๋ยวมาสอน อี พี หน้า
หอมหอมชวนใจ
ผมมีกีตาร์โปร่งนะครับ กีตาร์โปร่ง
ประดับไว้ให้โลกนี้สวยงาม
ผมมีกีตาร์โปร่งเดี๋ยวผมจะพามาดีดเพลงอุสบา เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะพามาดีดเพลงทรงซาน เพลงทรงซานนะ พาดีดแน่